ค่ะ ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์วันนี้พามาไหว้นะคะ ตามรอย เพจเพจหนึ่งนะคะ มาไหว้พระนางจิรประภามหาเทวี วันนี้เราอยู่กันที่วัดโลกโมลีค่ะ อยู่ในคูเมืองนี่แหละ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล ใครที่จะมาเชียงใหม่นะคะ นั่งเครื่องมาปุ๊บ นั่งรถแดงมาก็ถึงแล้ว เดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในกัน ตอนนี้เราอยู่หน้าวัด เดี๋ยวเราจะเดินลอดซุ้มประตูสวยๆ วันนี้ใส่ชุดแดง ตามมาค่ะ ได้ไหม หมายถึงชุดอะได้ไหม เดินลอดซุ้มประตูสวยๆนะคะ ตามเข้ามาค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในวิหารหลวงเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวขอไหว้พระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะคะ โอเค ทำบุญนิดนึง ไหนๆก็มาวัดทำบุญสักหน่อยเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ อนุโมทนาสาธุ ตอนนี้เราจะมาตรงจุดไฮไลท์นะคะ ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่หน้าอนุสาวรีย์ ของพระนางจิรประภามหาเทวี ที่ที่เขาบอกว่ามามูเตรูขอพรความรักค่ะ หลักการอธิษฐานมีอะไรบ้างนะคะ ถ้ารักไม่จริงอย่าอธิษฐาน แสดงว่าต้องรักใครจริงๆจังๆสักคนหนึ่งแล้ว อยากได้คนคนนี้มาเป็นคู่ครองจริงๆนะคะ การขอความรักก็จะมีการบนไข่ไก่เก้าฟองนะคะ แก้บนด้วยไข่ไก่หนึ่งร้อยแปดฟอง แล้วก็ผลไม้เก้าอย่างนะคะ ส่วนอย่างอื่นก็แล้วแต่จิตศรัทธาเนาะ ส่วนเรื่องอื่นๆที่อยากจะมูเตรูเดี๋ยวถ่ายแล้วโพสต์ไว้ให้ใน ช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวเรามาไหว้กันก่อนเลย ลองดูถ้าส้มมะมีคู่ ถ้าส้มมะได้แฟนก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงใน YouTube นะคะ จะได้รู้ว่ามูเตรูที่นี่แล้วเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานกับพระนางจิรประภามหาเทวี ใครที่นึกภาพไม่ออก ให้นึกถึงต่ายเพ็ญพักในเรื่องสุริโยไทย นั่นแหละค่ะ คือองค์พระนางจิรประภามหาเทวี ผู้เป็นพระมหากษัตรีนะคะ ของเมืองเชียงใหม่ ยุคร่วมสมัยเดียวกับอยุธยานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานแป๊บหนึ่งนะคะ ประภามหาเทวี จงเมตตาบารมีประทานความสมหวังให้กับ นี่นะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะ เป็นคอนเทนต์สำหรับวันวาเลนไทน์ เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวเชียงใหม่ แล้วไม่รู้จะไปไหนมีเวลาว่างมาที่วัดโลกโมลี มามูเตรูขอพรกับพระนางจิรประภามหาเทวีได้ พอดีไปอ่านเจอคอนเทนต์ในเพจเพจหนึ่งแล้วเขาแชร์กันมา วันนี้ก็เลยพามา ปกติส้มม้าเคยมาตอนอกหัก แต่ไม่เคยมาขอความรักจริงๆจังๆสักที วันนี้ใครที่ได้ดูคลิปนี้ ใครที่ได้กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ขอให้วันวาเลนไทน์นี้คนที่โสดมีคู่ ได้แฟนที่ดีสมหวังดังใจ ส่วนใครที่ความรักมีปัญหาก็ขอให้สถานการณ์ดีขึ้นดีขึ้นและครองคู่ชูชื่นกันไป ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้ลากันไปเท่านี้กับหน้าพระบรม ราชานุสาวรีย์ขององค์พระนางจิรประภามหาเทวี สุขสันต์วันแห่งความรักแล้วก็ Happy Valentine's Day นะคะ สมหวังกันทุกๆคนนะ สวัสดีค่ะ